กูน่าจะได้ไปนอนโรงพยาบาลอ่ะน้องขี่หลังวัว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
วัวมันก็โตเบ้อเริ่มแล้วนะตอนนี้ เริ่มตัวโตแล้ว บราซิเลียเลยแบบ เอนเดอร์อยู่กับเด่นบู๊ได้ไงวะโทรศัพท์เราไม่เร็วแล้วเหรอ
ไปตรงนั้น
สายการบินดนบูแอร์ไลน์หลับสบายตายกลำไปเลยโดด เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวน้ำคอยไม้เลี้ยงวัวเลี้ยงวัว วัวน้อยน้อย
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
อยู่ในบ้านมีไก่กับมีวัวไม่รู้เลี้ยงอะไรดีอ่ะว่าจะเลี้ยงไก่สักตัวหนึ่งอ่ะ คือเลี้ยงเยอะไม่ได้อ่ะงบไม่ไหวอ่ะ อนาคตอยากมีความฝันว่าจะเลี้ยงฟาร์มไก่แต่เลี้ยงไก่แค่ตัวเดียวนะแบบเปิดฟาร์มไก่แล้วเลี้ยงไก่ตัวเดียว
ได้ปืนแล้ว
ผมดูมัน warp ดิลอยฟ้าอยู่เลยอ่ะ
เน็ตแม่งเริ่มมีเป็นดัสไตล์แล้ววะ
อืม
เอาเฮ้ย
เฮ้ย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 เอาเลยเหรอวะ
มันคิดคู่อ่ะมันแบบโดดออกมาแน่เลยเนี่ย
สิ่งนี้สิ่งนี้
อืม
มึงห้าวเนาะ
ดาวสองตรงนี้ดาวสอง
ย่ำกำหม่อม
เหมือนหลุดอ่ะ
มึงว่ามันเห็นแต่งตัวผู้หญิงเปล่าวะมันเลยแบบเปรี้ยวจัดเลยอะ
โดนไปดิโดนสามอ่ะล่วงหมดอ่ะ ขำจนเหนื่อยเอา ถ้าเราเหนื่อยแล้วก็หายใจบ้างเวลาเราขำอ่ะเฮ้ยดาวขึ้น
เฮ้ยคิดคู่อีกแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้น ขึ้น
เป็นแม่มันอะไรวะเรื่อง
เอาดาว
ไอ้สัตว์ โอ้ จริง
ไอ้มาจากบอลชมพู
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ดาวดาว
โอ้ทำไมไอ้คิดคู่ แม่มันนี่
เป็นคู่
ปืนดอกแต่ปืนเดียวไอ้เหี้ย
เป็นคู่แบบนี้นะ
เลี้ยงไก่ใช่ไหมพอเราเลี้ยงไก่ตัวหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็ปลูกผักกันในสวนไก่ ให้ไก่กินผักแล้วเราก็กินผักที่เหลือจากไก่ บอกว่าถ้าแบบว่าไก่กินผักได้ก็แสดงว่ามันปลอดสารพิษ
เขา
เราก็
เอาขึ้น
ขึ้นเขา
ปลูกผักให้ไก่กิน
ทางขึ้นก่อน
ขึ้นเขาขึ้น
เอ้ยมันนั่งมันยืนอะไรของมัน ไม่ได้เลน
เออ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เราปลูกผักในฟาร์มไก่ แต่เป็นไก่ตัวเดียว เฮ้ยมันลงไปข้างล่างว่ะบ้านดำอ่ะ ไงความคิดผมดี ผมว่าจะเลี้ยงสัตว์ด้วยแบบเปิดสวนสัตว์แต่ไม่มีสัตว์สักตัว
น่าระวัง
โอ้ทางขวาก็ยิงทางซ้ายก็ยิงไม่คือมึงเท่เหรอมึงเดินอย่างเงี้ย พี่บอกให้นะคนที่ยืนยิงพี่อย่างเงี้ยไม่เคยรอดสักคนอ่ะ ไอ้น้องเองรู้ปะเนี่ย ก็ไม่รู้แหละถึงนอนอย่างเงี้ย แหนบอยู่กับพื้น บอกแล้วยายพี่เล่นทัศยะ พี่เล่นทัศยะมันจะโรนัลโด R11 ไปเซ็นทรัลใช่ไหม
ไปตรงนั้น
อืม
เซ็นทรัลไก่ตัวเดียวจะเปิดสวนสัตว์ อ้าวเปิดสวนสัตว์มีไก่ตัวเดียว ทำไมอ่ะเลี้ยงมดเลี้ยงยุง แต่ว่าติดป้ายห้ามยุงเข้านะยุงต้องอยู่ข้างนอกสวนสัตว์ จะเปิดสวนสัตว์มียุงมีมด มีไก่ตัวหนึ่ง มดนี่ก็ต้องก่อนจะเข้าก็ต้องเคาะประตูด้วยแต่เปิดอ่ะ ขออนุญาตก่อนเข้าอ่ะเป็นมดอ่ะ ยุงนี่ก็ต้องเข้าไม่ได้ยุงห้ามเข้า เดี๋ยวไก่ผมร่วงไก่ผมตัวเดียวเป็นไก่ไข่ด้วย เลี้ยงไก่กินไข่วันละฟอง <laughs> อาหารก็คือผักอ่ะผักอ่ะเต็มสวนอ่ะ กินจนท้องเบิ่มอ่ะ <laughs> ไม่มีใครให้ยิงเลยว่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
มันอยากชิวเกินไปนะบางทีเฮ้ยอยู่ดับเพลิงอยู่ดับเพลิงเลย
ผมจะมีแต่คนฟาร์ม
มีโทเก้น
ของอยู่นี่
ไอ้น้องน้องเป็นผู้หญิงอ่ะน้อง
โอเค
น่ะเห็นไหมพี่เตือนแล้ว พอน้องจ้องตาพี่ น้องก็ตกหลุมรัก อ้าว ดับเพลิงมีอีกเอ้าแฟนมันมาแล้วแฟนมันมาแล้ว โฟนี่โฟนี่โฟนี่ไฟ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
นั่นพี่เตือนแล้วอย่าตามเพื่อนมาเยอะ ถึงตามมาเยอะก็สู้พี่ไม่ได้พี่มันระดับอัพฟอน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 โฟ ไง พูดไปเรื่อยไม่มีสาระ
เห็นรับเพลิงดาวยังวะ
นับดาวมาแล้วดาวมาเลย หาแต่แนวมาเว้า
พี่เอด ว่าไงน้องไทน่า ว่ายังไง ว่าจังได้ว่าจังได้
นอกจากยังไม่มีของแล้วยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้มาละ
ช่องอื่นเม้นบั๊กเหมือนช่องเราไหมวะ หรือว่าช่องเราเป็นคนเดียว
แนะนำสายแปลงหน่อย สายแปลงอะไรอีก มีแต่สายไฟเอาไหมกับสายยางมีอยู่สองสายอ่ะสวนสัตว์บ้านผม สายแปลงไม่มีครับไม่รู้จักอะไรครับ เพราะว่าผมให้คนอื่นซื้อให้ครับ ผม stream เป็นอย่างเดียวครับที่เหลือทำอะไรไม่เป็นครับคนอื่นทำให้หมด <laughs> ไง มีตัวยืนวงอยู่ทางขวา เข้าบาร์ดีกว่า ปล่อยตัวยืนวงไว้ปั๊บเราก็เข้าบาร์ปั๊บเราจะเจอคน พรุ่งนี้ผมไม่ไปโรงเรียน อ้าว น้องเองไม่ไปเรียนมันไม่ดีนะ เราต้องเรียนหนังสือทุกวัน ถ้าเราเรียนทุกวันความรู้เราก็จะแน่นเต็มหัว ถ้าเราเรียนจบแล้วก็ส่งกลับอาจารย์น่ะ อาจารย์ครับมาความหนูเมื่อคืนเร็ว เราจะได้ส่งครบถ้วน ทำไม airdrop มันตกพร้อมกันอย่างนี้วะ มาดูกันว่ารถกับ airdrop อะไรจะแข่งกว่ากัน ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตาย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
มันคือตกหลายใช่วะ
ไปหาหมอ
มันแข่งตกวันนี้นี่โอ้โหรวยชิบหายเลยของ
โอ้ คงบ่ตกจังซี่ดอก
ดอกซา
นี่เป็นไรน้ององุ่น หมอบอกหรือยังน้อง แสดงว่าใกล้แล้วใช่ไหมไม่เป็นไรนะพี่เป็นกำลังใจให้ แต่เองจะอยู่ได้อีกไม่กี่นาทีก็เถอะ สู้ๆองุ่น เป็นกำลังใจให้ เองไม่เข้าช่องฟีดอ่ะ
เอาพี่พิมพ์หลุดเหรอพี่ พี่พิมพ์อยู่ไหมอ่ะ
ให้เข้าช่องฟิตมันก็จะอยู่ได้นานหน่อยอ่ะ
อยู่ยังอยู่
โอเคคิดว่าหลุด มันไม่เดินอยู่ไกลมาก
บาบนได้คนเฮามาว่ะแต่ว่าเฮาซาสา
ออกไปหามันอยู่บ้านรถแล้วก็จงไปหินย้อยอีกว่า
ไปตรงนั้น
องุ่นเข้าช่องฟิตนะจะได้ไม่ป่วย
ใส่ก๊อตจิได้หรือเปล่า กอซ่านี้ดีมันดีที่สุดแล้วกอซ่านี้ กอซ่าเวล8หมดเป็นหมื่น20,000กว่า20,000เพชรนะ
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ย ไอ้บอกมันตังทำไมวะมันมีเด็กเอามันชื่อโดดพร้อมอยู่ยิงอยู่
ไม่ใช่เลยวะอ๋อ
มันรถนี่ไง ตัวที่ถ่ายแล้วมันเนี่ย
ที่วิ่งมาทางขวา
HQ สนามแม่เหล็ก
ไป
ไม่ทางเทิง
เลย
แล้ว
เขาไอ้ทางเทิงทางในคนนะขวาไก่อะ
เออตรงเขา
ฮะ
ที่เขามีนะเขา
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เคลียร์ใกล้ๆก่อน
ตรงเขามีนะตรงเขา
ตายไปแล้วเนี่ย
บนเขามีนะเขานั่นน่ะ โอ้โห
ในบ้านรถมีตัวหนึ่ง
โดนระเบิดแฟตฟีด80
ในบ้านรถดาวยังวะ
ตอนนี้อยู่เต็มบ้านเลย กูโดนใบอะทำอะไรมาได้
ดาวหนึ่ง
โอ้ก็
สี่ เดินจังซีก็หัวแตกดีครับ ข้างหลังตรงหมู่ที่ยิงมาจักอยู่ซีเลยไม่รู้จักว่ะสองคนเนี่ย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อ๋อนี่ไงเอาขวา ก่อนละ
กี่ตัว
สไนเปอร์
คือหนึ่ง คือหนึ่งตัวนะ
ขอของหน่อย
เดี๋ยวยิงกูได้โดนต้องยิงตัวขวาโดนไม่งั้นตาย ไอ้วอกูอยู่
ดาวดาวดาว
โอ้ยิงแม้มันหลายแท้ไอ้เหี้ยมาดิวัดที่สัตว์มาดิมา มาดิเหี้ย ยิงหลายแท้
เอ้มันชุบเดี๋ยวเหรอวะน่ะ ตายวอนะเมื่อกี้เนี่ย มันด่าอ๋อมันมาชุบมาชุบมาชุบตัวนึงนะ
ดาวหลังไอ้บอ
คนชุบละ
อยู่นี่เหรอ
อืม
เข้าเฮือนละ นอนหนึ่ง
เฮ้ย อยู่หน้าไอวอนี่เหรอเออเนี่ยอยู่หน้าไอวอนี่เลย
ได้เหรอ เจ็บ2 เม็ด
ดาวดาวดาว
อ้าวเองจะถามทำไมว่าน้องบอกเดี๋ยวลบดีแล้วก็ลบดีกว่า มาน้องชาย พี่ว่าเกมนี้ <coughs> เล่น พี่ว่าเกมนี้เล่น60หรือ90 fps ดีครับมันเล่น90 fps ได้ด้วยเหรอ
แวะซุปหมูอ่ะ
มาน้องชาย
เอ้ยได้คนถึงบ้านแล้วของ
เวลา อยู่บนบ้านอะ
ดาวดาวดาว เดี๋ยวเอาไปนำเว้ย หาเมื่ออยู่เฮียงเท
ขอของหน่อย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เศร้าอะไร เศร้าอีหยังเศร้าอีหยังเอ้ยหน้าต่างปิดอะไรวะโอ้ยเน็ตกระปิ่งหน้าต่างกับมีเฮา
อ้าวขี่รถหนีเฮ้ยไม่ใช่ขี่รถมาหาเรา นั่น
อ๋อคนบอกเวลา มันจะไปนอนเหรอไปนอนได้นะ นอนเลย เข้ามาใหม่
เฮ้ย
พรุ่งนี้
นี่เหรอไม่ใช่นี่หว่า
ดูไม่จบก็ไม่เป็นไร
โรงเรียนในคนนะแพมมี่
โอเค
นี่ โรงเรียนนี่แหละมีคนตัวหนึ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ บ่รู้เรื่องรู้ราวอีหยังบักไฮ บ้านสามชั้นตรงนี้มีตัว ห้องน้ำซ้ายก็มี เอาละตอนนี้
สองว่ะสองตัวว่ะ เห็นแล้วห้องน้ำใสเอามาแล้วนะ อยู่ในรั้ว
บนเฮือนยังอยู่
บนหุ่นละปาดมึง
โอ้สาวที่หูเฉย โอ้ my god โดนยิงหัวแตก เอ้ยตัวสุดท้ายว่ะคนละตีเดี๋ยวนะ ตัวห้องน้ำอ่ะตัวสุดท้าย ดินได้เวลาฮีโร่ดิน โชว์ไปเว้ย อยู่ข้างนอกคนละตีนะยิงข้างนอกก่อนได้นะม้วนๆอยู่ปะ
Team Wipeout.
ใช่
Team Wipeout.
เทื่อถึงบักหน่อยนี่ นี่อีที่เดินยิงน้องวะ น้องไปชุบก่อนแล้วกัน มันน่าจะชุบได้อยู่
ขอของหน่อย
ชุบเขาได้อยู่นะเนี่ยชุบเขาได้นะชุบทีมได้นะทีมไอ้บอลหมด
เออหมด
เอาเฮ้ยรถกูเป็นไรเนี่ย
สายวงแล้วนะ อะไรชุบสอง
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
ท่านอยู่ โอ้ขับรถโง่ขนาดนี้ตายวง
ว่าตายหมอกว่ะ ตายหมอกหรือว่าซุปทันวะ
ท่านอยู่แล้วมั้งถ้าวงไม่บีบแล้วอ่ะ ไปส้นหลายมองจัดเลย ต้องปั๊มใหญ่ใหญ่โลโลเลย
มาเว้ย
ของผมเล่นได้
บูยา
90 เฟรมมันดูยังไงครับ 90
โอ้โห
อ้าว
เฟรม
สามตัวเลย
สามตัวเลยเหรอ
ได้
ถ้าสามตัวไม่ลงแล้วไปแวะอีกเขาหนึ่งก่อน
ไอ้ฝั่งนี้โบอยู่สลิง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 ทิมสลิง
ลงไปไม่น่าไหว
ขอของหน่อย
ทิมสลิง
สลิงโอเคโอ้โหสองตัว
สามโตเลยนะสามโตสองสามโต
ไอ้เหี้ยแล้วมึงบอกให้กูมาทิ่มอีกตัวแล้วกู
สี่เลยว่ะจากนอกวงมาอีก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ลุยเลย
ดาวนึงดาวนึง
ขอของหน่อย
เอามาได้ไหม
ตัวนะ
เก็บนึงอ่ะ
ดูอยู่อ่ะ ดาวสองดาวสอง อีกสองตัวดิ
เฮ้ยบางท่านี้ชื่อ3 เม็ดแล้วนะเฮ้ย
ไอ้ก็ไม่ไป
ตายวอก่อนตายวอก่อนตายวอก่อน
นี่แหละ
ในอีกตัวนึงนะ
เออ
สามได้สามได้สามไอ้วอก่อนเอ้ยชิดเลยว่ะ
Team
สวย
โอ้โห
Wipeout.
ชุบได้
4 เม็ดอ่ะ
ชุบกดชุบ
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
ไปชุบหมูดิ โอ้ดาวว่ะหลังไอ้วอดาวหลังไอ้วอ
ที่เป็นสามตัวที่เหลือ
ตีมาเที่ย
เอาที่น้ำเดียวสองคนเลย
เออ
ตีเมื่อกี้
คำนี้ได้ไหมคำพวกวอ
เราไม่ได้
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
หลาย
สวย
มันซุปอ่ะ
ต้องก้อยนะเรียกต้องก้อย ไปกับต้องก้อย
มันทุบตัวใดเหรอ
เออ
ตัวผู้หญิงอ่ะ
ซ้ายมาว่ะ
อะไรขวานะ
อืม ซ้ายหลัง
หลัง
ไปหาแล้วนะไปหาแล้วนะ
เออเรียกเรือต้องก้อย
อืม
เบิร์ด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  จะมีแหละแต่ไม่ใช่วันนี้ มันก็ไม่ใช่พรุ่งนี้ หรือเปล่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
Happy Birthday ล่วงหน้านะครับไม่ต้อง Happy Birthday ล่วงหน้านะครับพี่ไม่ตายหรอก ที่มีชีวิตมาให้น้อง Happy Birthday แน่นอน
ได้ปืนแล้ว
เที่ยงคืนวันนี้ พี่ไม่ตายก่อนแน่นอน ชีวิตพี่อะเนาะ
หลังกูโดนแล้วหลังน้อง
พบศัตรูแล้ว
ให้กูไปจากที หนึ่งน้อย หนึ่งไม่น้อยหนึ่งน้อย สวัสดีน้องหนึ่งน้อย น้องหนึ่งน้อยเดียว สวัสดี ที่หน้ากูได้คนว่ะ
จีน พี่ลืมพี่ยังไม่ลบเลย พี่ไม่เลย
เฮ้ยเอ้า MP53 โอ้โห เร็วแรงทะลุนรกจริงๆกูว่าไปอีกคู่นึงแน่นอน
ลบใด 300
มีเพื่อนนะกู แต่ไม่มีเพื่อนนะว่ะ มันติดอยู่ในไอ้บอลมันพันไอ้บอลล้อมเจ้าของอยู่อะ
สองเหรอ
ตัวเดียวนะ
ตัวผู้หญิงนะ
ใช่เหรอเออตัวผู้หญิงเสื้อฟ้า เนี่ย MP53 มาโคตรแห้งอะ
ยำกระหม่อม
ฮะ
กูปลอมตัวมา ชื่อมัน
เก็บเหรียญไซส์
นี่ซองควงให้ดูหน่อยเป็นซองกากที่สุดแล้วผมว่าซองควงอ่ะ
โตสโตร
เป็นขี้อะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไรอะ
กากชิบหาย 2ไปละ
ไป ซื้อโอซี่ดีกว่าวะ นี่เหนียวดีกว่า ซื้อแลบไปเลย
พิมพ์เมื่อกี้เล่นกี่เกมพิมพ์ไปยัง
ไปที่คลังแสง
คุณดูบอกให้ผมนับเกมพิมพ์ไหมนะตาหน้า ที่ใช่พิมพ์แบบว่าที่เล่นกับเรา ใช่นะไม่พิมพ์ก็ดีน นี่ค่อยลบนี่ค่อยลบ
เปิดแลบ ก่อนดีกว่า เสียงพี่เดชดังกว่าพี่โดนอีกโม้เสียงพี่ได้ยินพอดี แสดงว่าเองหูไม่ดีตัว
คนดูไม่ได้เปิดเล่นนะครับเปิดเล่นแต่แบบคนโลนะใครเล่นโลมาครับดีเมอร์ ถุงเงินนะครับ ตักบล็อกดีเงิน100 100ก็ได้เล่นแล้วนะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เห็นไหมได้ยินไหม ได้ยินเสียงพอดียัง I love from Morocco Morocco เฮ้ยรถมาขวา ไอ้เขียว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 เป็นนักสู้โอ้โห
ใช่
เอาดีไม่มีใครยิงช่วยเลยเหรอ มึงเจอกันป้ายหน้าเลยอะ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว ขอของหน่อย
ทำไมเราไม่มีกระเป๋าวะเอากระเป๋าอยู่ตรงนี้ W สักกระบอก
ขอของหน่อย
W แต่ง น้องหนึ่งพอจะใจดีช่วยพี่ลดเวลาไหมน้องหนึ่ง หนึ่งน้อง มาขึ้นรถเลยหลัง พี่กินกุ้งดองไหมพอดีอยู่
ขอของหน่อย
ไม่ค่อยกินนะ เฮ้ย น้องพี่โดนโบกพี่โดนโบกพี่จะตายน้องสวนหน่อยสวนให้หน่อย ขวาดาวขวาดาวหรือต้นไม้ซ้าย ต้องบวกแล้วน้อง อาชีพหลักของเราเลย ทำได้ยังไงเนี่ย น้องพี่มาชุบแล้วพี่ลืมชุบเองก็ทีคิดอะไรเธอไปหน่อย
ขอบคุณนะ
ปามาร์คสามมาเล่นหน่อยคนหนึ่งได้ปะ เนี่ยตรงเนี้ย
พบศัตรูแล้ว
เออเล่นเลย คืนนี้ไม่ต้องใช้ฝีมือใช้แค่การยิงก็โดนละ ทิ้งไปเลย AW อ่ะ เราไปโพก็ได้นะ แยกทางกันไปเลย แต่เดี๋ยวบุ๊กอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราอยู่ฝั่งนี้ อ่ะ ทางหนูเข้าตอนเช้ารอได้ไหมถาม ตอบได้ พี่จะรอจนกว่าเวลาพี่จะหมดอ่ะ เอาง่ายนั่นคือเราเกี่ยวก้อยสัญญากันว่าน้องจะลบช่วยพี่พี่ก็จะรอน้องไม่ว่าน้องจะมาตอนไหนก็ตามไม่ว่าน้องจะมาตอน10 นาทีสุดท้ายพี่ก็จะรอ โอเคนะดิว
พบศัตรูแล้ว
ว่าเราเกี่ยวก้อยสัญญาแล้วนะห้ามบิด
ไปตรงนั้น ขอของหน่อย
นัวเลยน้องนัวเลย มัวปั้นงานเลยแหละจังหวะนี้
ขอของหน่อย
เฮ้ยใครเจาะ
ขอของหน่อย
หลังไอ้วอด้านหน้า อ้าว เกือบซวย เกือบซวยแล้วใครเจาะไอ้วอพอดีเราแบบกำลังหามุมไงแต่ว่าเจาะก็สวยอยู่
ไปที่คลังแสง
เรายังไม่พอเมื่อกี้นี้ ครับ เจาะมาผมก็เปิดก่อนเลยอ่ะเอ้ยมีคนเกิดได้ไงวะ มาดิเพื่อน คือผมอ่ะ แอปเปิลติกแอปเปิลติกบินเบา ก็ให้หมดเลยตื่น9 โมงพอดีดิวโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ9 โมงเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวพี่รอ
โอ้ยเฮียเอ้ย
ตบมันในของอยู่นะ อยู่ลงรถแหละ ซื้อเกาะสี่ไปให้เอาอยู่อะ ไปเลยไปเลยมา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 พลทหาร เบอร์3เบอร์4ลุย ไปเมืองพริกดีกว่าเราอะไปเมืองพริกไปเมืองพริกลุยเลย โอ้ บูตาอยู่คาตูนู่นน่ะ เป็นไง จะเข้าพริกกันไปเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไม่มีคนวาร์ปขึ้นหลังคามาดิมาดิ นี่ไง ไหนตรงไหนยิงพวกเจ้าข้าจัดการมันให้ อ้าวมันโดนอีกเก้าตัวเองร่วง โอ้โคตรบรื้อ บรื้อที่สุดที่เคยเห็นมาในการยิงมีเก้าเสร็จเองที่บร่ำเบลอที่สุดแล้ว เก้ามี2ลูก แล้วก็ไม่มีด้วยเราไม่ใช้แล้วกัน ฉันจะไปสุ่มกล่องกันเลยฉันอยากได้ สุ่มธรรมดา คุยกันได้นะครับ ยังดูอยู่อีกเหรอ แสดงว่าไม่หลับไม่นอนนะเนี่ยตัวเนี้ย ตัวหลุด เฮ้ยน้องลงมาจากข้างบนหลังคาแล้วเราต้องไปต่อนะ ต้องไปกันต่อน้องสถานีต่อไป มาสกิ มากันได้ยังน้องรถทัวร์สายนี้กำลังรอพวกเองอยู่นะ หลังเอ้ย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  ไหนๆก็รอละรอเบอร์3ด้วยเลยแล้วกันเหยียบไอดอปก่อนก็ได้เอาสูตรธรรมดามาหน่อยมีสูตรธรรมดาปะ ธรรมดามีไหมสูตรธรรมดา สวยต้องงั้นเว้ย เอากอสี่เนี่ยกอสี่มียังหลังดอง อ่ะ
ที่เดิมเลยว่ะ
ที่มาได้คนเดียววะ
ได้อยู่เนี่ย
ไอหลังมึงมีเครื่องดีดอะมึงตั้งเครื่องดีดดีน้องมาตั้งข้างหน้าเนี้ยแล้วก็ไปหาเด็ดบูเร็ว
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ตั้งเลย มาแล้ว
แม่งจุกไม่ได้เลยว่ะแม่งได้โมโค โอ้โหดาวเลยวะ เฮ้ยทำไมยิงเกาะระเบิดเลยวะ เฮ้ย ทำไมมันยิงเกาะผมพังเลยวะเกาะสี่ แต่ไม่มีใครรอดนะ
ไป ไม่มีตัวบนเขามาระวังนะ กดเข็มไปน้องกดเข็มไป ตั้งไอ้วอลลุกขึ้นมา เฮ้ยตรงไหนยิงมาว่ามีส้มกรอบบ้างมีส้มกรอบบ้างหนุ่ม หนุ่มขอส้มกรอบหน่อยหนุ่ม
ช่วยด้วย ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
สร้างบ้านมาเราอย่าเพิ่งไปไหนดีกว่า ปาดตัวล่างไหมไปเนี่ยลงไปมุมเนี้ย โอ้ไม่น่าปาดได้ว่ะไม่รู้กี่ตัวดูจำนวนคนก่อน มันขึ้นเขาอ่ะ เราใช้ประตูวาร์ปออกก่อนก็ได้นะ
วางประตูวาร์ปแล้ว
เอาแล้วมึงลงไปข้างล่างแล้วเหรอเพื่อน ตัวเหี้ย ไม่รู้กูไม่เกี่ยวกูไม่เห็นกูไปแล้ว อยู่ไม่ไล่อ่ะ โดนล้อมมาเมื่อกี้เนี่ยเหมือนตำรวจอ่ะ เพื่อนบอกมีหยังดอกออกมาน่ะถึกรวมแล้ว โดนรวบอ่ะ เราขึ้นขวาก่อนไหมซ่อมเกาะก็ไม่มีอ่ะตอนนี้เกาะแบบ อาเมนแล้วอ่ะ ถ้ามันยิงเพื่อนกูยิงมันแน่
ช่วยด้วย
เอ้า ไม่ดาวได้ไงวะ ร้อยเกาะกูแตก เอ้ายิงไม่ออกอีก บอกดีๆ โอ้โหมันบาร์อะไรของมันวะ ลงเช้าเลยนะเนี่ยรออะไรอ่ะพี่ชายถ้าพี่ชายช่วยลบอ่ะก็จะ ขึ้นสวรรค์ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามสี่ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูโชว์นิ้วไหนวะ <laughs> เออ